นี่แบบนี้ครับ โอ้ มันง่ายขนาดนี้ท่านผู้ชม เป็นอะไรที่แบบว่าง่ายมากๆนะ เออ ง่ายแบบนี้ โอ้ อย่าให้เล่นเลยดีกว่านะ ง่ายขนาดนี้เนี่ย โอ้ ไม่รู้จะเล่นทำไมเนี่ย เอ้ย เอ้ย มันง่ายจัง
Sixty-nine Dash Station.
เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ โอเคครับวันนี้จะมาเล่น map Minecraft แบบว่าเป็น map กระโดดที่แบบว่าง่ายสุดๆนะครับอ่าเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายจริงๆนะครับ เอิมคือไม่ลองเนี่ยก็ยังไม่รู้นะโอเคเราจะมาดูว่ามันง่ายหรือไม่ง่ายนะครับ แล้วจะดูว่าผมจะรอดหรือไม่นะครับอ่าผมนี่เรียกได้ว่าไอกากกันเลยทีเดียวนะผมอ่าเออหรือว่าเอิมคนที่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จนั่นแหละนะผมอ่าซึ่งเราเกิดมาตอนแรกเนี่ยใน map นี้มันก็จะถือลูกธนูให้เรานะผมอ่ะถ้ามันรำคาญก็เอาออกได้นะ ไม่เป็นไรนะ โอเค มาลุยกันดีกว่า แล้วมีเสียงไก่ด้วย ก็คนสร้างก็ เนสเคส ที วี นะครับผม อ่านะครับ ก็ map กระโดดสุดง่ายนะครับผม อ่าเราจะดูกันว่าง่ายหรือเปล่านะ โอเค ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลาวาให้เราแบบฆ่าตัวตายได้นะผม อ่าสำหรับคนที่คิดสั้นนะครับผม มีไก่ด้านนอกด้วยอ่ะหวัดดีพวก ไปไหนแหละ โอเค เราว้ามาที่ไหนแล้วเนี่ย ด่านที่หนึ่งโอเคครับ เราทำ โอเคฮะไปต่อ จึ๊บ โอ้ชิตโดนอีกแล้วอะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอเคครับมาเดี๋ยวต้องผ่านจะได้เว้ยท่านผู้ชม เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้โอเคฮะไปโอ้ยหล่นหล่นหล่น โอ้ยยากมากอะ จึ๊บ โอเคไปต่อเราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะผม อย่ารีบร้อนมากนะ โอเคไปต่อต้องแบบต้องคอยย่อด้วยอะ ไม่นั้นก็ไม่รอดนะ ไปต่อท่านผู้ชม ใจเย็นๆนะ เย็นๆเย็นไว้เย็นไว้ เย็นไว้เว้ยต้องเย็นๆไว้ โอเคไปต่อจึ๊บนั่นแหละ spawn point ครับเราเสียวมัน spawn point ไว้ก่อนไม่รู้ทำไมก็ เราก็เล่นโหมดครีเอทีฟนี่หว่า spawn point ทำไมเออช่างมันนะ โอเคครับไปไปต่อ ตรงนี้เนี่ยต้องทักษะหน่อยนะผม อย่าหล่นอีกนะเออตัวนี้มันมีไว้ทำไมเนี่ยช่างมันนะผม มาแล้วโอ้ยตรงนี้น่าจะยากนะเอ้ยหล่น โอเคมันหล่นเว้ย ช่างมันมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าโอเคไปต่อฮะเราต้องมีจิตศรัทธาในการกระโดดเว้ย นี่กระโดดแบบนี้แหละ นี่ครับอ่าต้องกระโดดแบบ ใจเย็นๆเว้ย นี่มา โอเคอันนี้จะเป็นใกล้สุดท้ายยังเนี่ยยังมั้ง โอเคใจเย็นๆเว้ย หล่นอีกแล้ว โอเคมาละ เอาตัวนี้ต้อง นี่แบบนี้ครับโอ้มันง่ายขนาดนี้ท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายมากๆนะ เออ ง่ายแบบนี้โอ้อย่าให้เล่นเลยดีกว่านะ ง่ายขนาดนี้เนี่ยโอ้ไม่รู้จะเล่นทำไมเนี่ย เอ้ยเอ้ยมันง่ายจังโอเคต่อไปก็จะเป็นเออมันด่านที่ห้านะเป็นเตียงนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปซิ จึ๊บโอ้ยเด้ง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 มันอย่าเด้งเฮ้ยมันเด้ง อุ้ยมันเด้งด้วยอ่ะเอ้าคิดว่าตายลืมตัวเองเฉยเลยว่าโหมดครีเอทีฟมีการเด้งด้วยว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วเตียงแบบคือมันยังมันยังบั๊กอยู่เหรอแบบหันหน้าขึ้นเตียงหายเนี่ยดูดิ ดูดิอย่างเงี้ยตลอดอ่ะอย่างนี้เราก็ โอ้ยมันเป็นกับดักจริงๆเว้ยเฮ้ยกับดักเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเตียงหายได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาอย่าเด้งดิ ใจเย็นทำไมเสียงมันมีเสียง เอ บี ซี ด้วยวะ โอเคใจเย็นๆนะเว้ย ว้ายถึงแล้วอุ้ยไม่ถึง ไม่ถึงเออมันไม่ถึงอีกแล้วอ่ะ อีกเอื้อมเดียวอ่ะ ช่างมันเว้ยท่านผู้ชมเราต้องมาเกิดตรงนี้เว้ย นี่จึ๊บ เอ้า มันเด้ง ผมเข้าใจแล้วเว้ย มันเวลามันจะเด้งใช่ป่ะ มันจะกระโดดต่อเนื่องไม่ได้เว้ยท่านผู้ชม เราต้องไปแบบ ใจเย็น calm down calm down calm down โอ้ยเฮ้ยจึ๊บเออถึงแล้ว เอิม โอเคครับ ก็สำหรับใครชอบก็ก็ฝากไลค์และกด subscribe ผมนะ ก็เป็นว่า จบเรียบร้อยนะสำหรับแบบนี้นะผมมา โอเค ก็ใครที่สนใจนะสามารถโหลดได้ใต้ล่าง description หรือคำอธิบายนั่นเองนะ โอเค ก็ก็ถ้าผมทำให้ท่านผู้ชมไม่พอใจหรือ ไม่ชอบตรงไหนก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะผมอ่ะก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ ฝากไลค์และกด subscribe ให้ผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปของผมนะ โอเคครับก็สวัสดีก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมจริงๆนะสวัสดีบ๊ายบายครับ เย้
こんにちは。